The trap is sprung.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นปี ซึ่งก็ขออภัยอย่างแรงนะครับหนึ่งเนื่องจากผมลืมลงคลิปแทบทุกวัน ฉะนั้นวันนี้เรามาเล่นในเกมที่มีนามว่า Blox Fruits เอ้ยไม่ใช่เกมที่มีนามว่า Roblox ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผม ผมก็อยู่ที่เอ่อ Impel Down ใช่ Impel Down ซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มซีรีส์ใหม่อีกแล้วโอ้ยเป็น part หนึ่งนะ อ่า ก็เพิ่งสองร้อยสามไม่เยอะอะไรมากมาย อืม ขั้นแรกเลย ตอนนี้เงินผมน่าจะพอสำหรับการสุ่มผลแล้ว ฉะนั้นผมขอตัด เอ้ย เรามีผลไฟนี่หว่า ฉะนั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมถึงที่เออเกาะลิงเลยนะกันนะครับ โอเค เว้ย ตกน้ำ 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 โอ้ย บุ้มบุ้มโอเค จากเข็มทิศผมก็คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไอเออเกาะลิงเนี่ย นั่นไง โอ้โห ดูเรือลำนั้นกับเรือเรา ต่างชนชั้นกันมาก อืมแกล้งเขาหน่อย <laughs> อืม ไปดีกว่า โอ้เหมือนเราเป็นคนดัง แต่ถ้าผมสุ่มได้ผลเกลือ ผมก็จะให้เขานะ ถ้ากระโดดปุ๊บ ชัดเจน โอเค เขาไม่กระโดด อาจจะแค่ตามมาเนื่องจากเราเป็นคนดัง โอเค รอบแรกดูซิว่าจะส่งผลได้ผลอะไร ดูกันนะครับว่าเราจะส่งผลได้ผลอะไร และผมก็ไม่คิดด้วยว่าผมจะได้ผลดีอะไรขนาดนั้น อ่ะทุกคนเห็นไหมครับ ได้ผลฟินิกซ์ โอ้ my gosh ฟินิกซ์ โอ้ ฟินิกซ์ทุกคน ฟินิกซ์ โอ้โห สงสัยต้อง ฆ่าตัวตายเลยแหละ เพราะเพราะเดี๋ยวเปิด พี พี ไง มา ตอนนี้ผมฆ่าตัวตายแล้ว ตอนนี้ข้ามีผลที่มีนามว่าฟินิกซ์ข้าข้าอย่างแข็งแกร่งเลย อี พี แรกดูเหมือนจะยังไม่จบแค่นี้แฮะ แต่ได้ผลฟินิกซ์นี่ถือว่าดีเกิน ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคช่วยหรืออะไรอะนะ ได้ผลฟินิกซ์ โอเค ฉะนั้น อืม เออ จำได้ว่าเขาจะมีกล่องดำใช่ไหม ฉะนั้นเราไปดูดีกว่าว่ากล่องดำเกิดโบ โอ้ สวัสดีเครื่องบินทิ้งระเบิด โอ้ ถึงแล้ว มา ที่นี่แหละ เฮ้ย นั่นมันอะไรเนี่ย เดดคิง เฮ้ย มีกระดูกไหม อ๋อ และกระดูก อ่า สุ่มดิ เพื่อเรามีกระดูกพอ อ๋อ ได้มา หกพัน บาท โอ้ สวัสดี เราทหารเรือเหมือนกัน ได้มา หกพัน บาท เกลือเกลือ เดี๋ยวเรา เฮ้ยยู เรามีอะไรจะให้ดู โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh ฝนฟินิก โอ้ my god ฝนฟินิก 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 ไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ โอ้โห ผลฟินิก แบบตึงเกินอะได้ผลฟินิก ฉะนั้น เราก็จะมากินกันเลยนะครับ เสียบๆ ถ้า ถ้าถ้าเกิดฝนไฟมันดีกว่านะตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากผมเห็นเราอยากกิน อืม น่ากินมาก กินเลย ควับควับ อืม ฟินิกเปิดใช้งานแล้วอะ แคนนอน ตูม โอเค ต่อไปเราก็จะไปทดสอบกับไอ้พวกนู้นกันเลยนะครับ กลับไปที่ กลับไปที่เพอร์ชันกัน ไปกันโลด มา ไอ้หนุ่ม ข้าขอทดลองกับเองนะ โอ้ ลูกเตะโอลมาด ว้าเตะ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  ไอที่ผมใช้อันนี้อ่ะอ่ะอ๋อลืมไปมัน ไม่ใช่ลูกเกีย นี่สามร้อย เบรกแดน รอก่อนรอก่อน แคนนอน เอฟเฟกต์ตะการตา ย่อ บาแหลก อีบาปนะ ชำระล้างบาป มา ฉันขออีกรอบ บาปนะ โว้ น่าจะได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกูขอตัวลาไปก่อนสำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับหรือถ้าชอบมาก็กดให้หมดเลยที่ที่หายไปแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ที่รู้ๆเออ ผ่านมาแค่หกนาทีฉะนั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย